Mamy DIY สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสมาชิกนักปักทุกท่านเข้าสู่คลาส Happy Rabbit Time นะคะ คลาสนี้นะเราก็จะมาปักตัวกระต่ายนะคะ ให้ดูออกมาเสมือนจริง แล้วก็ตัวเส้นขนนะคะ ให้เขาดูเป็นธรรมชาติมากที่สุดค่ะ พอปักออกมาแล้วนะคะหม่ามี้ก็จะสอนเอาผลงานที่เราปักสวยๆเนี่ยเข้ากรอบรูปยังไง ให้ง่ายที่สุด แล้วก็สามารถนำไปใช้งานได้จริงนะคะ ชุดคิดนี้นะคะหม่ามี้ก็จะจัดสีใหม่ให้ไปเป็น10สีนี้นะคะ ก็ใน10สีนี้นะคะ เราก็จะนำสีต่างๆเนี่ยสามารถนำมาผสมสี เล่นไหมนะคะ แล้วก็ งานปักเขาก็จะออกมาเป็นแบบ smooth smooth นะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเรามา warm up กันก่อนเนาะ เราจะมาปักตัวขอบนะคะ ของตัวลายนี้นะคะ ด้วยสีชมพูโทนเข้มนี้นะคะ เราก็หยิบตัวไหมทั้งใจเนี่ยมาเลยค่ะ แล้วก็ดึงไหมเขาออกมาสัก2รอบแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดไหม ตามคลิปที่หม่ามี้เคยสอนไปก่อนหน้านี้แล้วเนาะ วิธีการดึงไหมเราก็จะดึงออกมาทางด้านหมายเลขนะคะ เรา แยกไหมเส้นย่อยออกมา2เส้นค่ะ ค่ะ ร้อยไหมใส่เข็มนะคะ เรียบร้อยแล้วเรามัดปมค่ะ เทคนิคที่เราจะปักขอบทางด้านนอกนี้นะคะ เราจะใช้เทคนิค back stitch ค่ะ เราเคยเรียนกันไปหลายคลาสแล้วนะคะ back stitch อันดับแรกนะคะ เราแทงเข็มขึ้นมา ด้านบนแบบนี้ แล้วก็แทงเข็มย้อนลงมากลับมาด้านล่างแบบนี้นะคะ ความห่างของฝีเข็มนะคะ ประมาณ3มิลลิเมตร กะความห่างของฝีเข็มนะคะ ให้เขาพอดีพอดี ให้เป็นระยะห่างเท่าๆกันงานจะออกมาสวยค่ะ ตรงที่เป็นเส้นโค้งเราอาจจะปักให้ถี่กว่าตรงที่เป็นเส้นตรงนิดหน่อยได้นะคะ อาจจะเหลือสักประมาณ 2 มิล ตรงที่เป็นขอบโค้งกว้างๆ เป็นกะระยะ 3 มิลเหมือนเดิมได้นะคะ หมุนสะดึงไปตามทิศทางที่ท่านถนัดนะคะ การปักผ้าสำหรับนำผลงานไปใส่กรอบรูปนะคะ หรือว่าขึงสะดึงเอาไว้กับสะดึงเลยเพื่อเอาไว้แขวนโชว์นะคะ มามิจะเลือกผ้าที่เป็นลักษณะตัวผ้าค่อนข้างหนาหน่อยนะคะ แล้วก็ การทอค่ะ เนื้อผ้าค่อนข้างละเอียด เพราะว่า เวลาเราโชว์งานปักอะค่ะ ผ้าปักเขาจะออกมา ดูสวยนะคะ ถ้าเกิดเราเลือกผ้าบางนะคะ เวลาเราเอา ตัวงานไปใส่ ในกรอบรูปแล้วอะค่ะ ผ้าเขาอาจจะปักออกมาแล้วอาจจะย่นง่ายกว่านะคะ แล้วตอนที่ ขึงใส่ในกรอบรูปเนี่ยค่ะ งานอาจจะออกมาดูไม่สวยเท่ากับผ้าหนาๆ ผ้าที่ทอละเอียดนะคะ ดังนั้นผ้าชนิดนี้ที่มามีนำมาทำเป็นชุดคิดจะเป็นเนื้อผ้าแคนวาสนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ปักไปเรื่อยๆจนครบรอบนะคะ ค่ะ เดี๋ยวอันนี้ก็จะขอใช้ขาจับสะดึงนะคะ ยึด ชิ้นงานไว้เพื่อที่ตอนปัก จะได้ภาพนิ่งๆนะคะ แล้วก็ปักสะดวกขึ้น ท่านที่ดูคลิปนี้แล้วนะคะ สนใจอยากเรียนปักผ้ากับมามีนะ ในคลาส Happy Rabbit Time นี้นะคะ ปักภาพกระต่ายเสมือนจริง ท่านสามารถ add LINE ID Mamy DIY ที่เขียนเอาไว้ทางด้านล่างได้เลยค่ะ เมื่อปักมานะคะ จนไหมเขาเหลือสั้นแล้วล่ะ ก็บิดมาด้านหลังนะคะ แล้วก็มัดปม ค่ะ ใน คลาสนี้นะมามีจะไม่อยากให้ ตัวปมเขา ใหญ่นะมามีจะมัดเขาแค่1ครั้งนะคะ แล้วก็ใช้วิธีการ สอดไหม เข้าใต้ลายปักนะคะ ที่เราปักไปแล้วสอดไปสัก2รอบ ค่ะ ประมาณนี้นะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าตัวปมด้านหลังนะคะเขานูน มากเกินไปเนี่ย ตอนที่เราขึงเข้าเฟรมกรอบรูปอะค่ะ เดี๋ยว เขาจะเกิด เป็นรอยนูนๆขึ้นมานะ ภาพเราก็จะดูไม่เนียนนะคะ ดูไม่สวยนะ อันนี้ก็จะมัดปมแค่1ครั้งพอ แล้วก็ใช้วิธี ซ่อนปลายไหมเข้าไปด้านในเพื่อเก็บ ปลายไหมเขา แล้วก็เพิ่มความแข็งแรงขึ้นด้วยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ปักต่อ เมื่อเราปักขอบนอกเสร็จแล้วนะคะ ส่วนขอบด้านในที่เห็นว่าเป็นเส้นประนี้นะคะ เราก็ปักต่อโดยใช้เทคนิค running stitch ค่ะ ค่ะ เมื่อเรานะคะปัก running stitch มาจนครบรอบแล้วค่ะ เราก็มัดปมด้านหลังนะคะให้เรียบร้อย ต่อมานะคะ เทคนิคที่จะใช้เพิ่มลูกเล่นในการปักให้เก๋มากขึ้นนะคะมามีจะปักวิปนะคะ ปักวิป running stitch ปักง่ายๆนะคะ แต่ว่า ลายปักของเราก็จะออกมาสวยมากขึ้นค่ะ ค่ะสำหรับเข็มนะคะที่เราจะใช้เล่น ในการปักลายตัววิปนะคะ เราก็จะใช้เข็มที่มีขนาดสั้นลงมานะคะค่ะในชุดคิดนี้นะมามิจะจัดเข็มไปให้นะคะ2ขนาด จะมีเข็มที่มีขนาดยาวนะ แล้วก็เข็มที่มีขนาดสั้นลงมานะคะ เข็มที่มีขนาดยาวเวลาจับอาจจะถนัดมือกว่านะคะ แต่ว่าบางสติชนะคะ เราก็ต้องใช้เข็มขนาดสั้นเพื่อที่เวลาเราคล้องเข็มลงไปใต้ไหมแล้วก็ดึงเข็มขึ้นมาเนี่ยเราก็จะถนัดมากขึ้นค่ะ ส่วนตัวไหมนะคะที่เราจะใช้ปักเราจะใช้ไหมสีขาว2เส้นย่อยค่ะ เราก็ดึงไหมออกมาเหมือนเดิมนะคะ ดึงออกมาจากใจสักประมาณ2ครั้ง แล้วก็ร้อยไหมใส่เข็มมัดปมได้เลยค่ะ การเริ่มปักวิป running stitch นะคะ เราเริ่มจากการแทงเข็มขึ้นมาที่ลายด้านล่างนะคะของ ตัวลาย running stitch ที่เราปักไปแล้วก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ เริ่มแทงเข็มขึ้นมาแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาปักต่อนะคะ เดี๋ยวขออธิบายเพิ่มเติมนะคะ การปักวิป stitch นี้นะคะ เราสามารถปักได้กับหลายๆการเดินเส้นนะคะ อย่างเช่นการปัก back stitch หรือว่าการปัก stem stitch ก็ได้นะคะ พอเราปักขึ้นมาด้านบนแบบนี้แล้วนะ เราคล้องเข็มนะคะลงไปที่ใต้ลายนะของเนี่ยลายเส้นตัวปัก running stitch ลายแรกนะคะ คล้องลงไปใต้ตะเข็บแรกก่อน พอคล้องลงไปใต้ตะเข็บแรกได้นะคะ เราอาจจะใช้นิ้ว ดุนผ้าด้านล่างนะคะ ให้เขานูนขึ้นเพื่อให้คล้องง่ายขึ้น แล้วเราก็ดึงไหมออกมานะคะ ใต้ตะเข็บแรกเสร็จแล้วเราก็คล้องต่อมาที่ตะเข็บที่2 แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงเส้นไหมให้เขาตึงกำลังพอดีพอดี นะ จะใช้ก้นเข็มก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใช้ปลายเข็มแล้วไม่ถนัด ใช้ก้นเข็มสอดเข้าไปที่ใต้ ตะเข็บแล้วก็ดึงเข็มออกมา พอดูออกแล้วนะคะว่าลายเขาจะเพิ่ม ลูกเล่นดูเป็นเกลียวนะคะ ปักต่อไปเรื่อยๆจนครบรอบเลยค่ะ เราก็ปักแบบนี้นะ ต่อไปเรื่อยๆนะคะ จน ครบรอบของเขานะคะ แล้วก็มัดปมด้านหลังได้เลยนะคะ ค่ะ ปักตัววิป running stitch เสร็จแล้วเรามาซูมกัน ดูผลงานโดยรอบของเรานะคะ ปักออกมาโดยใช้เทคนิคที่ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แต่ว่า ลายปักของเราเก๋กว่าการปัก running stitch อย่างเดียว ขึ้นมาอีกเยอะเลยนะคะ ก็ EP แรกนะคะมามีก็จะจบแต่เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยว EP ถัดไปนะคะ เราก็จะมาปักตัวขอบลายนะคะ ที่เป็นลายใบไม้กันค่ะ